สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูล และสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีนะครับ 18 มิถุนายน โปรแกรมฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะเหมือนเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ 1 คู่นะครับในศึกฟุตบอลซูเปอร์ลีกาโปรตุเกสนะครับเป็นการเจอกันระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านพบกับทอนเดรานะครับคู่นี้ชื่อชั้นสถิติเก่าเนี่ยเป็นลิสบอนดูดีกว่าชัดเจนนะครับแต่ลิสบอนเนี่ยเป็นทีมที่มาตรฐานเนี่ยตกลงในช่วง 1-2 ปีหลังสุดนะครับแล้วก็ผลงานช่วงหลังเนี่ยตั้งแต่ขายบรูโน่แฟร์นันด์ออกไปให้กับทางแมนยูเนี่ยผลงานถือว่าตกลงครับเกมรุกเนี่ยไม่ดุดันเหมือนเดิม สภาพทีมก็มีปัญหาครับวันนี้หมดสิทธิ์ใช้งานทางเชลมี่มาติเยอร์กองหลังตัวเก่งและกองหน้าตัวหลังครับอย่างลูชาโนเวสโตตรงนี้ครับทำให้เกมรุกเกมรับเนี่ยมีปัญหามากขึ้นนะครับผมมองนะครับว่าทางลิสบอนเนี่ยเป็นทีมที่เกมรุกไม่ดุเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ศักยภาพทีมเนี่ยตกลงค่อนข้างเยอะนะครับเจอกับทางทอนเดล่าครับซึ่งพวกเขาเนี่ยยังต้องหนีตายนะครับแล้วก็ผลงานกลับมาเตะกันต่อในช่วง restart เนี่ยต้องบอกนะครับว่าทำได้ค่อนข้างโอเคครับเก็บมา4แต้มจาก2เกมเกมรับเหนียวแน่นมากขึ้นนะครับวันนี้ครับมาในกลุ่มรอโต้ตามสูตรอย่างเดิมแน่นอนครับเจอกับทางลิสบอนครับอย่างที่ได้ไปนะครับว่าเจ้าทีมเนี่ยเกมรุกไม่ดุแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยเล่นแบบเน้นผลลัพธ์ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ลิสบอนครับเป็นต่อที่ 1.5 คู่นี้ครับซื้อใจบอลรองที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นครับเชื่อว่าวันนี้ทอนเดล่าสู้ได้แล้วก็อย่างน้อยจะไม่แพ้ขาดกับออกมาเชียร์ทางทอนเดล่านะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ